โรคมะเร็งไม่เกี่ยว เปิดสาเหตุการเสียชีวิตลินดาค้าธัญเจริญ เพื่อนเศร้าเห็นอาการก่อนจากไป เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางแบบและนักแสดงเจ้าบทบาท ลินดาค้าธัญเจริญ ได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่โรงพยาบาลจุฬา และการจากไปของนักแสดงดังก็สร้างความเศร้าโศกให้แก่ครอบครัว ญาติมิตร และเพื่อนสนิท รวมทั้งแฟนๆ โดยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างตุ๊กเดือนเต็ม ซึ่งเป็นเพื่อนรักของลินดาได้โพสต์อาลัยไว้ในอินสตาแกรม และล่าสุดค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.ผู้สื่อข่าวข่าวสดได้โทรศัพท์ไปสอบถามตุ๊กเดือนเต็ม ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเพื่อนสนิท ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าลินดาเสียชีวิตจากภาวะปอดติดเชื้อ เวลา 7:40 น.ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และตนไม่ได้อยู่ด้วย แต่คนเฝ้าได้โทรศัพท์มาแจ้ง ก่อนหน้านี้ลินดามีอาการหายใจไม่ค่อยดี ความดันตก จึงถูกนำตัวส่งมาที่โรงพยาบาลจุฬาและแอดมิดตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตนมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมลินดาล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อาการที่เห็นคือไม่ค่อยดี ไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้ว ลืมตาได้บ้าง แต่ก็มีอาการเบลอ เนื่องจากค่าไตสูงมาก ร่างกายไม่สามารถขับของเสียออกมาได้ และไม่สามารถรับอะไรได้แล้ว ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้เกิดจากปอดติดเชื้อ ส่วนโรคมะเร็งและโรคอะไรอีกหลายอย่างหายไปหมดแล้ว ลินดาไม่ได้เป็นมะเร็งมานานมากแล้ว แต่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ในส่วนของกำหนดการพิธีสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจลินดาค้าธัญเจริญ จะมีพิธีรดน้ำศพในวันที่ 28 พฤศจิกายน เวลา 16 นาฬิกาที่ศาลา 3 วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน และสวดพระอภิธรรมในวันที่ 28-30 พฤศจิกายน และประชุมเพลิงในวันที่ 1 ธันวาคม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ